Yes 5 4 3 2 1 test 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 on air สวัสดี สวัสดีน้องๆ ทุกๆคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยวันนี้ DJ on the way นะฮะ on air ทั่วไทยเลยให้ถ่ายว่าวันนี้ DJ พี่กุ้งอยู่ที่ไหน Stand by อยู่ที่จังหวัดเชียงราย เชียงราย เชียงรายนะคะ และสำหรับซิงเกิลนี้ขอมาต้องจัดให้แล้วนะคะเขาว่ากันว่า เขาบอกกันว่า ความรักไม่ว่าจะจบลงยังไง จะเกิดขึ้นตอนไหน หากมันเกิดขึ้นแล้ว มันสวยงามเสมอค่ะ ปลายทางจากบอดี้สแลมมาฟังกันเลยค่ะ
เข้าใจว่าวันเวลาทำให้คนเปลี่ยนไป ฉันก็คงไม่คิดโทษใครอยู่แล้ว อย่าห่วงเลย อยากขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องขอบใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรักไว้ ให้เราจบแค่นี้
โอเคนะต้องบอกว่าเป็นไปตามที่ขอมาและเดี๋ยวฟังซิงเกิลเต็มๆเลยนะฮะกับเพจนี้ฝากไว้ด้วย อยากเป็นไหมดีเจนะฮะเลือกในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับดีเจพี่กุ้งนะฮะ
หมดความหมาย ถึงจะช้ายังไงเธอคงไม่มา เมื่อมัน